หนองตุงหรือว่าน้ำหนองตุงนะ สวัสดีตอนเช้านะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่ประมาณต้อนรับเข้าสู่ผมนะสมาร์ทเธอนะเข้าสู่ที่ มีงานพระอาจารย์นะ อ๋อนี่ครับก็มีหนังสือล้านนาข้างล่างนะก็หนองตุงหรือว่าน้ำหนองตุงนะ ก็ทางนี้ผมอยู่อีกมุมหนึ่งนะท่านผู้ชมมุมทางพระอาทิตย์ขึ้นนะ ก็นี่ก็เห็นชาวเมืองเชียงตุงรวมตัวตรงนู้นนะตรงทางที่ อ่าฟิตเนสนะที่เห็นธงสีขาวคือ อ่าฟิตเนสฟิตเนส fitness center นะที่ออกกำลังกาย อ่าก็อากาศอย่างดีนะวันนี้ก็จะได้เจอสาวๆนะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายนะเลยแค่เป็นทางผ่านเฉยๆผมอาจจะไม่ถ่ายนานถ่ายแค่นิดเดียวนะมีงานตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับผมที่ยังไม่เคยมา แอวเชียงตุงก็ดูบรรยากาศรอบๆหนองตุงไปก่อนนะท่านผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะโอเคพาตอนนี้หนองตุงกว้างมากครับ
โอ้นะครับท่านชมเข้าสู่เลยตอนนี้
เห็นลาดถนนเทกว้างขึ้นมาเยอะเลย เอาละครับตอนนี้มายืนอยู่ที่หน้าปอยหรือว่าหน้างานที่วัด ภาคกลางนะ อยู่ในเขตห้า อ่า วัดภาคกลาง อ่าก็อายุประมาณหกสิบหกโอ้ เส้นสวยงาม ไม่รู้ว่าไม่รู้จักใครแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ครับก็ปิดขั้นหน้ากันทุกคนเลย ร้อยคน ก็ถ่ายไปกันรอบๆท่านผู้ชมได้เห็นนะชาวเมืองเชียงตุงเวลาทำบุญนี่ร่วมจิตร่วมใจนะเวลามีงานอะไรก็ให้ความสำคัญกับงานปอยเยอะกว่านะ ถ้าการเมืองเราไม่ค่อยสนใจเลย เอาเราพาท่านผู้ชมเข้าสู่ข้างในดีกว่าท่านั้น ชาวโลเยอะมากเลย โอ้ยินดียินดี
มาเมมมาเนี่ย
<laughs> อ่ะ
เมมมา
นี่มาหลักมาเฮ้ยเขาถามมาแฟนผมอีกแล้ว โอ้คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมตื่นเต้นด้วยนะมีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยโทษทีไม่ได้ใส่กางเกงไทยใหญ่มายังอายสาวๆอยู่ โอ้โหเดี๋ยวนะซื้อเสื้อผ้าสิ้นไทยใหญ่งามได้เต้เลย เป็นจังไรท่านผู้ชมครับตื่นเต้นไหมได้มาชมแอวงานอยู่นี้นะ งานบุญอีกรอบหนึ่งแล้ว มาเลยจะได้เจอยูทูบเบอร์เชียงตุงเราหรือเปล่าเนาะ อาจจะมานะพลาดไม่ได้ในงานนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มงานกี่โมงถึงกี่โมงนะ วันนี้ออกอะไรในดีแน่หัว อ๋อหนึ่งกำเหมือนกันโอ้ง่ายง่ายเด็ด ยังไม่ ประมาณหนึ่งโมงนะบ่ายโมงกว่าๆ เอาขึ้นไปในดูในวิหารก่อนนะ มีโอกาสอย่างดีแล้วก็ไปสุมมากันก็ได้ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในวิหารวัดฟ้ากำแห่งนครเชียงตุงวันนี้นะ ก็กำลังตามหายูทูบเบอร์อยู่ไม่มีไม่รู้จักใครสักคนเลยวันนี้ นะบอกว่าเริ่มต้นประมาณบ่ายโมงนะท่านผู้ชมที่นี่ก็เป็นที่ ร่วมจิตร่วมใจทำบุญด้วยกันนะท่านผู้ชม ก็ ข้างบนจะคนเยอะกว่าเราไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกที่สาวๆรอข้างนอกดีกว่าเท่านั้น นั้นเลย ก็ตามหาอยู่สาวงามอยู่ตอนนี้เลย เอาไปอยู่ ยืนรอที่ทางเข้าประตูดีกว่านะใครมาก็อาจจะไม่พลาดเลยแล้วก็จะได้ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะ ท่านผู้ชมครับคิดถึงเชียงตุงกัน Seem Hug ครับอ่ามาถ่ายสาว ที่แจกขนมนะ นี่ครับพระสิ้นแห่งเชียงตุง สาวบ้านเมา ที่นี่ฮิตมากนะคน แบบนี้เยอะมากเลย ประจำเชียงตุงของเราเลย อ่าแล้วก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นวิธีการไปไปมามาจะได้ได้ขนมนะ ก็แจกทุกทีนะอืมกำลังจะถ่าย สาวงามแห่งหมู่บ้านบ้านฮาของเรา ที่นี่แคบมากครับถ้า เดี๋ยวคนจะมาเยอะกว่านี้ไม่มีที่ไปแล้วครับไปไปมามาไม่มีแล้ว แล้วก็รอดูบรรยากาศที่ตอนจะเอาพระอาจารย์ออกไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวบนจากข้างหลังอ๋อเอาที่ที่เรา <laughs> เขาซอยตีบ้านไหนได้บ้านไหน ยังครับโอ้บอมตองคนยังหกกันเนี่ย <laughs> ปิกปิกนาเชียงหมดนี่ อ๋อว่านยางหกนะวันนี้สาวยางหกก็ยังไม่เข้ามานะรอรอนิดหน่อยนะ แต่ว่า มีทุกอย่างอันนี้ครับมีทุกอย่างเลยข้าวซอยก็กิน ใส่เป๋าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน อันนี้คือหมู่บ้านวันท้านะตะกี้แจกขนมนะแต่ก็หมดแล้ว กินน้ำเดียวว่ะบนแจกไอ้ <laughs> โอ้เพียดเก่าน้ำอ่ะ <laughs> แจกก็ให้กินตัวนี้เลยนะ <laughs> อันนี้คือหมู่บ้านภาคกำทั้งหมดเลยนะที่มารวมตัวตรงนี้ <laughs> คนเยอะ โอ้โหมีคนรอที่กำลังจะไปลากเชือกนะครับรอคิวกันยาวเลย <laughs> เอออย่ามา โอ้ <laughs> เฮ้ยตามสบายนั้น <laughs> ถ่ายเรียนเรียนเนี่ยหมด โอ้คนเยอะเหมือนกันนะอากาศร้อนมากเลยตอนนี้ ก็อยู่ประมาณสิบสองพอดีนะเดี๋ยวนี้นะก็รออีกชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวกำลังจะเอาศพพระอาจารย์ออกแล้ว ก็เริ่มงานนะครับร่วมจิตร่วมใจแห่งชาวเมืองเชียงตุงนะครับ
เอาได้สีก้าแก้วมันสียาว
เอาดิเอ๊ะ คนไปก่อนนะ โอ้มันเสียงร้องไห้เลย แม่ครู โอ้ยลากออกมาโย่ <laughs> เฮ้ยเปิ้นไปกับขี่ก้าหรือว่า เปิ้นลากลงมา อ๋อ เป็นก้นในวานได้ค่ะ เป็นก้นในวานเนี่ย อ๋อ อ๋อ รอรอนะนี่ก็เดี๋ยวน้องๆจะไปขึ้นรถกันหมดเลย เราเดินตามน้องๆไปแต่เราเอามอเตอร์ไซค์มานะไม่รู้ว่าเนี่ยจะจะขึ้นไปขี่รถทางไหน ขึ้นรถนะ ไม่รู้ว่าขึ้นคันไหน รอรถมารับหรือเปล่านะแต่ไม่แน่ใจเราถามดู อ๋อเป็นไปไหนไปกาไปกา
ไปค่ะ
โอ้โห โอ้เดี๋ยวจะเดินไปนะคิดว่ารอรถ โอ้ยดูร่วมจิตร่วมใจมากเลยแต่ละคนนะ รออีกนานเลย <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มถึงเวลาประมาณบ่ายๆนะครับ โอ้โหเชือกเลย โอ้โหน้องๆเพิ่งจะมาเองครับ สาวๆเพิ่งจะมานะครับผมก็รอติดตามชมเลย เยอะ โอ้โหงานนี้สุดยอดนะครับไม่ผิดหวังจริงๆมีแต่น้องๆน่ารักที่เข้ามาร่วมนะแต่ไม่เห็นหน้าเลยปิดกั้นไปหมด ยังมาไม่ถึงรออีก <laughs> เอาละครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ หมูไม่จ้องกันเหรอเนี่ย แต่ละคน แย่งกัน ถือเชือกนะ มาพอดีมาพอดีเงียบเชือก สุดยอดมากครับตรงนี้ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเชือก เปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเป็นสู้ต้องไงกันนะ
เออมีชุดตวงเออ
เปิ้ลสู้ต้องมาเจอครับ
อยู่ดีกินหวานเนอะ
อ๋อ <laughs> อะไรเงินยาวๆมันเจอแค่เนาะอ๋อนี่ครับมีความอธิษฐาน ก็เขาก็ยุบตัว อยู่ดีกินวาแล้ว
ยัง
โอ้สุดยอดนะครับ โอ้อะไรเงินกันนู้นยุบเจอกันแน่อ่า เลยต่างเลยนะอ๋อ <laughs> แล้วก็มีตังด้วยนะแล้วก็ถวาย จะลากไปนะครับเอ้ยไปได้ลากกับเพียวอันปุ้นนั่นแน่ไปเฮียวกันนะ โอ้ไกลหนากันเนี่ย ร้านนาดีจะใกล้ถึงไงตะวันตกถึงอ่ะ
ไกลเออเด็กไกล
อ๋อ โอ้ เจ็ด โมงเย็นตอนกลางคืนฟาดโอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชม นี่ยังไม่มานะนี่รอที่ประตูดีกว่านะ นี่ครับสาวๆเชียงตุงครับเห็นหน้าไปทางนู้นทั้งหมดนะ ซ้อยๆเนี่ยจะลากไปแล้ว หมอกมาเตอะ <laughs> สุดตองอ่ะ <laughs> เจอ เจอเปิดกับมีที่ปุ่นหัวจ้ะเนาะที่ไปเที่ยว ตอนนี้ที่ป่าช้าเยอะกว่านะ แม่ของน้องหอมคำ <laughs> ลอยลอยอย่าไปเหยียบโซนกันว่าเดี๋ยวแคบขาดวะเนอะ <laughs> ก็มีพิก้าหน้าว่าถ่ายจันทร์เพียวไปเยอะพุ่นว่ะ <laughs> ไอ้ห้ามยอมแพ้นะท่านผู้ชมนะครับ เอาได้ๆนะแต่ละคนสู้ๆนะครับ <laughs> เออเออเออเดี๋ยวแคบขาดเออเหยียบโซนนะเนี่ย <laughs> วานผ้ากำมาเนี่ย ยังค่ะ ค่ะ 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 อ๋อเก่งอิน เก่งอินติดกันเงี้ยเนาะ โอ้ วานเดียวกันเนี่ยไหนเมื่อนั้นเนี่ย โอ้หมู่บ้านเดียวกันเอง เดี๋ยวเรารอติดตามชมที่ขอนยังไม่ออกมาเลย จะได้ไงอ่ะ <laughs> น้ำเหอน้ำออกเด้อ <laughs> ว่าไหนเนี่ยเก่งอีนางอ่ะ โอ้แต่ละหมู่บ้านไม่เหมือนกันนะความสามัคคีนะครับผม อะไรเนาะกากาวอ่ะ
ลูกกาตั้งปุ่นเออมันคุยลูก คุยนะลูกกาตั้งปุ่นเออ เออปุ่น
ไข่แดง กระโต๊ะ เรียบร้อยจัดไป นะครับสุดยอดนะบรรยากาศตอนนี้นะครับผมไม่ได้ไปส่งถึงที่นะครับก็ส่งพระอาจารย์ออกจากที่ก็จบสิ้นนะครับ ก็สำหรับบรรยากาศนี้ก็ใครที่อยากกดไลค์กดแชร์ติดตามก็ทางทางช่อง YouTube สาวเชียงตุงดีกว่านะเขาไปตามถ่ายถึงที่ ตอนเผาเลยนะก็ผมไม่มีเวลาแล้วครับก็ขออนุญาตปิดคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม